เอาละครับกิจกรรมวันเด็กวันนี้นะครับ ก็มีการแข่งบอลที่เฟื่องศิรินะครับเฟื่องเฟื่องศิริสนามฟุตบอล เฟื่องศิรินะครับ ตอนนี้ก็วอร์มกันอยู่นะครับนโมนะฮะนโม เดียวนะครับเดียว
การจะไปเที่ยวไหนอ่ะ หรือหนาว
หนาว ออโต้นะครับ วันนี้จะยิงห้าสิบลูกนะครับนี่ครับหนุ่ยหนุ่ย กันครับกัน
ดูเดี๋ยวดูวิธีการออกกำลังกายแทน
นี่ครับ ฮะ เป็นไง ตึงตึงนวดนวดเอา ไม่ได้เอายามานวดด้วยเนี่ย นี่
อาการเดี๋ยว
สวัสดีครับ ตึงตึงนิดนึงเล่นได้อยู่ยืดยืดเยอะๆ จะ
กูยังอยู่มึง
มาดูวอร์มกันก่อนนะครับ ก่อนแข่งนะครับมีแข่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับแข่งในร่มนะครับ นี่ครับ โควต้าหนึ่งวันครับ โควต้าหนึ่งวันครับ สีเล้งนะครับ เฮ้ยแล้วนี่คือกัปตันทีมเบสนะครับ
ใช่เลยครับ
เจ็ดขวบนะครับมาแข่งรุ่นสิบสองครับโอ้สุดยอดไปเลยครับวันนี้จะยิงกี่ลูกครับ ไม่รู้นะ ต้านะครับต้า คนนี้ชื่ออะไรครับคนนี้สิบเจ็ดชื่ออะไรครับ ฟิลฟิล
ฟิว
ฟิล ฟิลโฟเดนนะฮะ ฟิลโฟเดนพอส ต้าฟิลพอสเบสนะครับนะโมหน่อไม้ ใครวะเนี่ยเก้าเหรอ เก้าครับ มันก้มหน้ามันหันหลัง นี่ครับโควต้าหนึ่งวันครับ นี่วันนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูโค้ชเต้นะครับ วันนี้โค้ชเต้ให้จับคู่ยืดแล้วนะครับ นี่ครับอ้าวคิมครับนโมครับ ต้าครับ นี่ ของต้ากันครับ
เท่
กอจีครับกับบีทครับ
แปดเก้าสิบ
ตอนนี้ก็หักขากันอยู่นะ <laughs> สองแถวครับสองแถวนโมอย่าขี้โกงนโมสองแถว ครับสองแถวนะครับสองแถว
อันนี้แข่งกันครับ กี่รอบ
กังนำสไตล์ ระวังขาเพื่อนด้วย มาแล้วครับ speed ครับ คนละสี่เที่ยวโอ้ย้อนแสงนะฝั่งนี้ <laughs> กังนำสไตล์กลับไปด้วยครับ เจ้านุ้ยนะครับเจ้าปาล์มอ่านุ้ยหรือปาล์มนะครับเรียกได้สองชื่อ กันนะครับ วันนี้ทัพหลักของสิงห์บ้านแพ้วส่วนใหญ่ก็เป็น ยู สิบ นะครับ ปีนขึ้นมา ยู สิบสอง รับประสบการณ์ดีๆนะครับที่เฟื่องสิรินะครับนโมนะนโมบีทหวานเจี๊ยบ อย่าอย่าโดนกล้องขี้เกียจเช็ด นี่ รู้สึกเหมือนจะโดนอัดนะครับเดี๋ยวเราขยับนิดนึง เอาไปแล้วไปแล้วเขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้วเขาจะแข่งนี่เขาไปแล้ว อ่า เขาเสร็จแล้วแข่งเสร็จแล้ว เอาครับก็ยืดแล้วเรียบร้อยวอร์มแล้วยืดแล้ว ขอเข้าช่องนี้นะ มาเจี๊ยบ เจี๊ยบเอาตรงเนี้ยตรงเนี้ย มาเดี๋ยวเราคัดกันก่อนนะครับเบรกนี้